โชว์รูมใหญ่จุรถได้มากกว่า สองร้อย คัน มั่นใจได้เลย ให้บริการแบบครบวงจรนะครับ ทั้งก่อนและหลังจากหลังการขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขัดสีทำความสะอาดภายนอกภายในใต้ท้อง และของเหลวต่างๆ ตัวยางอะไหล่ต่างๆ ทุกอย่างครบจบภายในที่นี่ที่เดียว ไม่ต้องมีการเสียเงินเพิ่ม ตรงนี้ดีมากครับ รถยนต์มือสองที่ปฏิพัทธ์ออโต้คัดคุณภาพระดับนางฟ้ารถสวยไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมหนัก ไม่มีจมน้ำ แล้วก็ไม่มีกอไม้ล้านเปอร์เซ็นต์ โชว์รูมได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็มีทุกสถาบันทางการเงินให้การรองรับ ปล่อยยอดกู้ที่เยอะที่สุดในระดับสากล และสามารถให้เจ้าหน้าที่ทางการเงินไปเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้าน คุณลูกค้าได้ทั่วประเทศ ได้รับรางวัลโล่เกียรติคุณจากสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว ทั้งในด้านบริการและในด้านคุณภาพของตัวรถนะครับ เราได้ในปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง และล่าสุด สองพันยี่สิบสาม ครับ มั่นใจซื้อรถยนต์มือสองกับทางพวกเราตอนนี้ได้เลยนะครับ